ตัวอย่างกรณีการเตรียมการนำเสนอของนาย เอ ซึ่งใช้หลักปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ของการนำเสนอ หนึ่งจุดหนึ่ง เพื่อให้คณะกรรมการสอบเข้าใจวิทยานิพนธ์ที่ดียิ่งขึ้น หนึ่งจุดสอง เพื่อชี้แจงเพิ่มเติมรายละเอียดในส่วนที่ยังไม่ชัดเจนให้คณะกรรมการสอบได้รับทราบ สอง ศึกษาคณะกรรมการสอบ คณะกรรมการสอบของนาย เอ ประกอบไปด้วยคณะกรรมการสอบ ห้า ท่าน มีอาจารย์ที่ปรึกษาหลักทำหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมการสอบ กรรมการอีกสี่ท่านประกอบด้วยอาจารย์ที่ปรึกษาร่วม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิภายในมหาวิทยาลัยสองท่าน และคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกมหาวิทยาลัยอีกหนึ่งท่าน จากการสัมมนาเข้มวิทยานิพนธ์หนึ่งและสอง นาย เอ ได้ถูกประเมินโดยคณะกรรมการจำนวนสี่ท่านมาก่อนแล้ว ยกเว้นจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกที่นาย เอ ยังไม่เคยพบมาก่อน สาม ศึกษาสภาพแวดล้อม สถานที่ที่ใช้ในการสอบปกป้องวิทยานิพนธ์ได้แก่ อาคารจุลมณี ห้องหมายเลขหนึ่ง นาย เอ ได้สำรวจสภาพแวดล้อมมาก่อนแล้ว พบว่าโต๊ะที่นั่งเป็นโต๊ะใหญ่ เมื่อเข้าไปในห้องต้องนั่งที่หัวโต๊ะด้านติดประตู ข้างโต๊ะจะมีเครื่องฉายภาพข้ามศีรษะตั้งไว้ เครื่องรุ่นนี้เคยใช้มาแล้ว เพียงดึงลงมาก็ใช้ได้ และมีเครื่องคอมพิวเตอร์แบบ พี ซี หนึ่งเครื่อง ไม่จำเป็นต้องใช้ไมโครโฟน อากาศภายในห้องค่อนข้างเย็น จำเป็นต้องสวมเสื้อผ้าหนากว่าปกติในวันสอบ สี่ เตรียมเนื้อหา ลำดับขั้นในการนำเสนอเนื้อหาจะเรียงลำดับตามบทในวิทยานิพนธ์ตั้งแต่ต้นจนจบปกติ หนึ่ง และ สอง จะนำเสนอประเด็นสำคัญ สี่ ประเด็น แค่ในบทที่ สาม สี่ และ ห้า จะนำเสนอเนื้อหาสาระอย่างละเอียด หัวข้อที่ ห้า เตรียมสื่อและเครื่องมือ ในห้องสอบมีเครื่องฉายภาพข้ามศีรษะ ต้องทำการฝึกซ้อมอย่างน้อย สอง ครั้ง โดยครั้งแรกซ้อมตามลำพัง ครั้งที่สอง ให้เพื่อนอย่างน้อย สอง คน มาเป็นผู้ฟังเพื่อจะได้เสนอแนะสิ่งที่ต้องการปรับปรุงแก้ไข การเตรียมสื่อเพื่อการนำเสนอ หลักการในการป้องกันวิทยานิพนธ์ นักศึกษาอาจจะจำเป็นต้องใช้สื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งดังต่อไปนี้นะคะ กลุ่มที่หนึ่งค่ะ สื่อในการนำเสนอเนื้อหาสาระ สื่อที่จำเป็นมากก็ได้แก่ประเภทสไลด์คอมพิวเตอร์นะคะ เครื่องฉายภาพข้ามศีรษะเป็นต้นค่ะ จะมีแผ่นใสนะคะ เครื่องฉายแผ่นใสนะคะ ก็มีด้วยนะคะ แต่ปัจจุบันก็ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เนาะ เป็นสิ่งที่ประกอบในการนำเสนอเนื้อหาสาระของวิทยานิพนธ์นะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบด้วยคุณสมบัตินะคะ ของคอมพิวเตอร์นะคะ ผ่านโปรแกรม PowerPoint นะคะ นำเสนอก็ได้ดีนะ แล้วก็รวมไปถึงข้อมูลต่างๆ ที่นักศึกษาจะต้องเตรียมมานะคะ ถ้าจะเตรียมมาอาจจะใช้โน้ตบุ๊กของตัวเองก็ได้ เพื่อความสะดวกในการใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะใช้ก็คือให้มาก่อนนะคะ ให้เข้าห้องสอบเตรียมตัวก่อนล่วงหน้าสักประมาณหนึ่งชั่วโมง เพื่อที่จะเตรียมเข้าไปแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่นะคะ ช่วยติดตั้ง ฝึกซ้อมไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าสอบถูกไหมแล้วก็วันที่สอบก็สามารถจัดการเองได้นะคะหรือว่าถ้าเจ้าหน้าที่ท่านไปดูให้ก็จะส่วนใหญ่เขาจะจะมีเจ้าหน้าที่ไปดูให้มีคอมพิวเตอร์นะคะเราก็ซ้อมก่อนนะคะเตรียมตัวนะคะก็ติดตั้งลองดูก่อนเหมือนกับที่เราเคยเตรียมตัวก่อนที่จะตอนที่เราไปเข้าไปดูห้องนะคะตอนที่เราเข้าไปดูห้องสอบล่วงหน้าก่อนวันสอบนะคะนักศึกษาก็สามารถที่จะดูถ้าจะเอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่า iPad อะไรมาด้วยนะคะหรือว่าเอาเครื่องบันทึกเสียงจะมาอัดเสียงอะไรก็ต้องขออนุญาตท่านอาจารย์แล้วก็บอกท่านอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยนะคะแล้วก็ขออนุญาตท่านด้วยถ้าท่านอนุญาตก็สามารถใช้ได้นะคะแต่ถ้าเป็นในส่วนของเครื่องคอมพิวเตอร์ถ้าในห้องสอบนั้นมีคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะคะนักศึกษาอาจจะบันทึกข้อมูลมาจากแฟลชไดรฟ์ก็ได้หรือว่าถ้าเป็นไปได้บางท่านก็จะค้นหาข้อมูลเพิ่มก็อาจจะเอาโน้ตบุ๊กไปด้วยนะแล้วตอนก่อนจะสอบนี่ก็ให้เจ้าหน้าที่ติดตั้งช่วยไปให้ด้วยนะคะแล้วก็ลองใช้ดูนะคะประมาณนั้นนะคะเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่คณะกรรมการสอบท่านจะมานะคะสำหรับหัวข้อที่สองนี่นะคะเป็นสื่อประกอบการนำเสนอเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกระบวนการทำวิทยานิพนธ์นี่ค่ะสื่อที่เป็นที่นิยมกันมากก็ได้แก่นะคะการบันทึกภาพนะคะรูปภาพนะคะรูปภาพภาพถ่ายวิดีโอนะคะทั้งภาพนิ่งแล้วก็ทั้งวิดีโอนะคะถ่ายไว้เวลาไปเก็บข้อมูลนะคะในเรื่องที่นักศึกษาอาจจะบันทึกภาพไว้ขณะที่ทำการทดลองหรือขณะที่กำลังใช้ชุดการสอนนะคะหรือว่าชุดฝึกอบรมบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะหรือว่าชุดศูนย์การเขียนอะไรประมาณนี้นะคะเป็นตัวอย่างของพิมพ์เขียวอุทยานการศึกษาอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือรวมไปถึงภาพถ่ายขณะลงไปเก็บแบบสอบถามขณะไปสัมภาษณ์นะคะหรือว่าขณะเดินทางประมาณนี้นะคะหรือว่าสถานที่สำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะคะหรือว่าวิทยานิพนธ์ก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็เอามาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์แล้วก็ประกอบได้นะคะเวลาจะนำเสนอแล้วก็อธิบายไปด้วยเนาะทีนี้สื่อในที่ใช้ในกลุ่มนี้นะคะจะแตกต่างไปจากตามงานวิจัยของนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นสื่อประเภทใดนะคะนักศึกษาจะต้องนำเสนอต่อคณะกรรมการสอบด้วยนะคะบางครั้งงานตัวที่จะนำเสนออาจจะไม่ได้อยู่ในรูปเล่มของวิทยานิพนธ์นะคะอาจจะอยู่ข้างนอกแล้วตรงนี้เราก็ต้องเตรียมไปด้วยนะคะแล้วก็นำเสนอบางครั้งในส่วนของสิ่งที่เราเตรียมมาถ้านักศึกษาเอาโน้ตบุ๊กไปเนี่ยจะจะมีความสะดวกเพราะอะไรคะบางครั้งในขณะที่ตอบคำถามท่านอาจารย์นะคะบางอย่างเนี่ยก็จะไม่มีข้อมูลในในรูปเล่มของวิทยานิพนธ์ถูกไหมคะดังนั้นนักศึกษาก็ต้องทำไงคะเปิดรูปภาพกลุ่มนี้แหละค่ะอย่างเช่นอาจารย์อาจจะถามว่าไปเก็บข้อมูลที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วที่จะมีรูปภาพที่จะไปถ่ายอย่างเช่นถ้าเป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นสถานที่แล้วก็มีป้ายบอกสถานที่เงี้ยนี่เราก็ไปยืนใช่ไหมคะไปโพสท่าหล่อๆสวยๆเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปมาไว้นั่นแหละค่ะก็จะบอกอาจารย์ก็คือกดรูปภาพที่ขึ้นมาผมไปตรงนี้มาครับหนูไปตรงนี้มาค่ะประมาณนี้นะคะการเตรียมสื่อเพื่อการนำเสนอที่ดีนักศึกษาควรปฏิบัติสามข้อดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่ง พิจารณา เลือกใช้สื่อที่เหมาะสมกับเนื้อหาของการนำเสนอนะคะ สอง ค่ะ เป็นการผลิตสื่อตามที่กำหนดไว้ในข้อที่หนึ่งนะ ด้วยเทคนิคการผลิตที่ถูกต้องและก็เหมาะสมนะคะ สาม ค่ะ เป็นการทดลองใช้สื่อนั้นๆ ขณะทำการฝึกซ้อมการนำเสนอค่ะ ข้อแนะนำเกี่ยวกับการใช้สื่อเพื่อการนำเสนอนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ควรใช้ภาพแทนตัวอักษรให้มากที่สุดนะคะ โดยเฉพาะการใช้แผนภูมิ สถิติ แผนภาพนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วยังจะช่วยให้เข้าใจเรื่องราวได้ในเวลาอันรวดเร็วด้วยนะคะ ข้อสองค่ะ การนำเสนอข้อมูลที่เป็นตัวเลขหรือว่าตัวอักษรนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในเล่มวิทยานิพนธ์ไม่ควรถ่ายเอกสารจากต้นฉบับแล้วนำมาขึ้นบนหน้าจอนะคะ ควรพิมพ์ใหม่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เลยก็ทำขึ้นมาใหม่ ให้เห็นตัวเลขตัวอักษรที่ชัดเจนนะคะ เสนอโดย PowerPoint ใช้รูปให้มากนะคะ ให้ให้ตัวอักษรน้อย แล้วก็ใช้การ present ที่มีเนื้อหาสาระที่ดีนะคะ ตัวอย่างของการนำเสนอกรณีศึกษาของนาย A เนาะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ฟังนะ ตัวอย่างกรณีศึกษาของนาย A ที่ได้เตรียมสื่อเพื่อนำเสนอไว้ดังนี้ค่ะ สื่อเพื่อการนำเสนอของนาย A ได้แก่ หนึ่ง PowerPoint จำนวน ยี่สิบ หน้า จำแนกได้เป็น เจ็ด หัวข้อเรื่องดังนี้ เรื่องที่หนึ่ง ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา มี สาม หน้า เรื่องที่สอง วัตถุประสงค์และสมมติฐานในการวิจัย มี สอง หน้า เรื่องที่สาม ทฤษฎีและการวิจัยที่เกี่ยวข้องมี สาม หน้า เรื่องที่สี่ วิธีดำเนินการวิจัยมี ห้า หน้า เรื่องที่ห้า ผลการวิจัยมี ห้า หน้า เรื่องที่หก การอภิปรายผลมี หนึ่ง หน้า เรื่องที่เจ็ด ข้อเสนอแนะมี หนึ่ง หน้า ในส่วนที่สองก็คือเป็นวิดีโอที่ถ่ายความยาว ห้า นาที เครื่องมือที่สาม ก็คือเป็นชุดการสอน แล้วก็ภาพถ่ายภาพนิ่ง ตอนที่ลงเก็บข้อมูลลงพื้นที่ พบกลุ่มตัวอย่างและสัมภาษณ์